สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมฝายกั้นแม่น้ำวังที่ บ้านสบปุงนะคะ เชิญมาชมนะคะเพื่อนๆ ตอนช่วงน้ำหลากก็ ทำให้ตลิ่งพังนะคะ พัดเอากองหิน มาอยู่กลางแม่น้ำวังเลยนะคะ กองหินตรงนี้นะคะ นี่ค่ะกองหินนะคะ ที่ฝายนี่ก็ สวยงามดีนะคะเพื่อนๆ ตรงทางเดินนี้ถ้าเราเดินไปอีกหน่อยนะคะ มันจะทรุดนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นนะคะเพื่อนๆ น้ำเซาะฝั่งนะคะ มาชมความงามตรงฝายนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวยมากนะคะ เหมือนน้ำตกเลยนะคะเพื่อนๆ ฝายนี้เป็นฝายที่ใหญ่นะคะ กั้นแม่น้ำวัง แม่น้ำวังนี้เป็นแม่น้ำประจำจังหวัดลำปางนะคะ เป็นสายเลือดของคนลำปางค่ะ ฝายกั้นแม่น้ำวังตรงนี้นะคะ ช่วยเหลือการเพาะปลูกถึง 2,000 ไร่นะคะ ยามฤดูแล้งก็กั้นน้ำไว้นะคะ เพื่อการเกษตรนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าทางเดินตรงนี้ทรุดนะคะเพราะว่าน้ำเซาะนะคะ เจ้าหน้าที่เอาเชือกมาขึงไว้นะคะ นี่สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ กองหิน ไหลมากองรวมกันอยู่ที่กลางแม่น้ำวังเลยนะคะ วิวทิวทัศน์ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ตลิ่งพังเสียหายไปบ้างนะคะ ถ้าถึงฤดูแล้งก็คงต้องซ่อมแซมนะคะ นี่ค่ะ ทรุดลงไปเลยนะคะ ปกตินี่จะเป็นแนวกั้นนะคะ ต่อไปก็ต้องซ่อมแซมนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย